สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีคร
เป็น
สวัสดีค่
ับ
ไงบ้าง
ะ
นี่คืนนี้เราทำคลิปอัปเดตกันนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราจะเล่าเรื่องราวของเมื่อวานกัน เมื่อวานเนี่ยมันคือวันอาทิตย์คือวันที่แปด แต่เราจะลงคลิปกันในวันที่เก้า เพราะฉะนั้นก็จะถามว่าวันวันอาทิตย์เนี่ยทำอะไรกัน ซึ่งวันนี้มันเป็นวันหยุดแล้วนะ แต่ว่าพวกเราอ่ะอย่างที่รู้ๆกันเนาะ พวกเราทำกันหลายอย่าง พวกเราจะไม่อยู่นิ่ง เพราะทุกอย่างที่เราทำมีคุณค่าทั้งหมด
ใช่ครับไม่อยู่นิ่งไม่อยู่นิ่ง
โอเคไหม งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มอัปเดตกัน
ค่ะ
อ่ะ เริ่มที่จิตก่อน เริ่มที่จิตก่อน คือวันนี้มันเป็นวันหยุด อ่ะ ก็คือจะมีการปฏิบัติธรรมปกติของเรา อันนี้คือเรื่องปกติของเราวันอาทิตย์เนาะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมีเรื่องของการ นอกจากอัปเดตใจ เราก็ต้องอัปเดตความรู้ อัปเดตสมอง อ่า วันนี้ก็มีเรื่องของโครงการอบรม เรื่องของตลาดวิชา เรื่องของตัวแทน นะ อันเนี้ยของเราคือแค่นี้ แล้วเราก็จะเก็บความรู้ที่เราได้มาเนี่ย เอามา ขยายต่อ ปล่อยต่อประมาณนี้ อ่ะ เอาต่อใครดี เอาข้างๆเลยพี่ต้า อ่ะ
อ่าครับผมก็วันนี้ดีใจมากอยากจะแชร์นะครับพอดีมีลูกค้านะครับผมก็คือเป็นคนไทยแหละนะครับไปแต่งงานอยู่ที่เมืองนอกนะครับอยู่อเมริกานะครับผมแล้วก็ช่วงก็ที่ผ่านมาช่วงโควิดเนี่ยเขาไม่เคยกลับมาเมืองไทยเลยเขาก็จะกลับมาดูแลครอบครัวนะครับผมแล้วก็เขาเนี่ยบอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยจะกลับมาเมืองไทยแล้วเพราะว่าช่วงนี้กลับมาได้แล้วนะครับผมแล้วก็อยากจะปรึกษาด้วยเนี่ยอยากจะวางแผนการเงินนะครับเพราะว่าอยากว่าพ่อแม่อยู่ที่ใช่ไหมครับเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาที่เมืองนอกเนี่ยนะครับจะได้มีเงินไว้กับดูแลให้กับตัวเขาเองนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะมาอัปเดตอัปเดตให้ฟังว่าตกลงแล้วเนี่ยคนที่อยู่อเมริกาครับผมสามารถทำประกันได้ไหมนะครับผมเพราะว่าคุ้มครองให้กับคนที่อยู่ข้างหลังที่อยู่เมืองไทยครับเดี๋ยวขอไปอัปเดตก่อนแล้วกันนะนะครับผมเท่านี้นะครับวันนี้ นะครับอ่าใครจะตอบบ้างครับผม
ไปเลยอ่ะแล้วก็ อ่ะ น่าจะเป็นกุ้งไหม วันนี้กุ้งที่บ้านน่าจะต้องขายดีแน่ๆเลย อ่ะ กุ้งลองเลยจ้า
วันนี้เหรอวันนี้ก็ อยู่ร้านทั้งวันเลยค่ะแล้วก็มีแอบแบบว่าเติมความรู้ในช่วงระหว่างที่แบบขายของไปด้วยเนาะเพราะว่าที่บ้านก็มีกิจการเนาะเราก็ต้องนอกจากดูแลกิจการแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะแบ่งเวลาเนาะแล้วก็อัปเดตข้อมูลเพื่อที่เตรียมงานสำหรับวันจันทร์ได้ด้วย จ้าของกุ้งวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ
อ่ะ ใครดีมุกมุกมุกอ่ะ
ของของพิงนะคะ
อ่ะ พิงอ่ะ
ของพิงของพิงเนี่ยก็คือวันนี้ก็ได้ไปแชร์เอ่อความรู้หรือความคิดในในการประชุมของทีมงานนะคะมีคนถามหลายคนว่าจากที่เราเนี่ยมีเอ่อความสามารถในเรื่องของออนไลน์เป็นศูนย์เนี่ยหรือความสามารถอะไรก็ตามเนี่ยคือแทบจะไม่มีเลยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องไปให้ถึงจุดหมายของเรา ในการเอ่อเติมความรู้ความสามารถนั้นน่ะเรามีแรง เหมือนที่พี่จิตรว่าว่าวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์คือเนี่ยช่วงวันอาทิตย์เราทำอะไรกันบ้างถามว่าทำไมอาชีพอาชีพเราต้องทำงานวันอาทิตย์กันด้วยเหรอหรืออะไรจะบอกว่าที่เราทำงานทุกวันเหมือนไม่ว่าจะวันหยุดหรือไม่หยุดเนี่ยมันเป็นเพราะว่าชีวิตเราอ่ะในส่วนเนี้ยเราไม่ได้รู้สึกถึงการทำงานแล้วแต่เรารู้ว่าเราตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเราจะทำอะไรหนึ่งสองสามสี่เราจะทำเพื่ออะไรมันมีสิ่งที่ร้อยเรียงรอให้เราทำอยู่ทำให้เรารู้สึกว่าวันหยุดมันไม่จำเป็น วันทำงานหรือว่าวันในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันเป็นทั้งงานและเป็นการใช้ชีวิต ซึ่งเรามีความสุข happy กับประโยชน์ให้ตัวเองและประโยชน์ให้คนอื่นด้วย และพี่ก็จะบอกทุกคนค่ะว่าความสำเร็จเนี่ยของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ ครั้งแรกมันเกิดขึ้นในสมองเราค่ะ เป็น mindset ในในจินตนาการของเราว่านั่นน่ะจะเกิดขึ้น
อืม อืม
และครั้งที่สองมันจะเกิดขึ้นจริง
อืม
แต่ว่าจะเกิดขึ้นจริงได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ skill หรือว่าความรู้ความสามารถที่เราเพิ่มเติม การไปช่วยเหลือดูแลวางแผนให้กับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือทีมงานเนี่ย ตัวนี้มันเป็นการเติมค่อยๆเติมความฝันของเราให้เป็นจริง เช่นเดียวกันค่ะ ของพี่ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้
อืมนี่ครับ
เห็นไหมล่ะ
อืม
มันไม่ใช่การทำงานมันคือความสุขใช่ไหมมันคือ
สุดยอดเลย
จ้า
ความสุขในสิ่งที่ได้ทำอ่านะนะอ่ะเอาใครก่อนเอามุกหรือเอาออฟ
ถูก
สุด
ก่อนเอา
สุดยอดเลยมุกก่อนก็ได้ค่ะแบบที่ที่พี่พิงว่าเลยอ่ะแบบที่พี่พิงว่าเนี่ยถูกต้องที่สุดเลยวันนี้เป็นโอกาสดีมากๆเลยค่ะได้ได้แชร์ได้แชร์การใช้ชีวิตการเดินทางสายนี้เนาะของการเป็นตัวแทนการชีวิตมาตลอด
เอาเลย
ยี่สิบ ปีครบ ยี่สิบ ปีก็เดือนพฤษภาปีนี้แหละค่ะครบ ยี่สิบ ปีพอดีเลย
อืม
ว้าว
ก็ได้ได้ได้แชร์เลยได้แชร์วิธีการทั้งการขายเนาะก็คือการอยู่กับลูกค้าคือเราขายแบบขายไม่ได้ขายเนาะว่าเราทำยังไงให้กับเพื่อนที่อยู่ในอาชีพร่วมอาชีพให้เขารู้ว่าเอ้ยบางทีการอยู่ในอาชีพขายบางทีเราไม่ต้องขายหรอกเนาะก็ได้ไอเดียจากพี่ๆหลายๆท่านที่อยู่ในสตาร์ทอัพนี้ด้วยแล้วก็ทั้งโหคนเก่งๆข้างนอกมากมายเลยในการเดินเส้นทางสายนี้นะคะแล้วก็วันนี้ก็ทำให้เราติด
ว้าว
เอ็ม ดี อาร์ ที ซึ่งการติด เอ็ม ดี อาร์ ที นั้นก็ไม่ได้ติด เอ็ม ดี อาร์ ที เพื่อเพื่อจะขึ้นเวทีเพื่อจะโดดเด่นเด่นดังอะไรก็แล้วแต่คือเราไม่ได้ต้องการตรงนั้นแต่เราต้องการความมั่นคงในอาชีพนี้แล้วก็มันเป็นการการันตีว่าอาชีพนี้จะทำให้เราอ่ะดูแลลูกค้าไปได้ต่อเนื่องได้อย่างไรเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับมันได้อย่างมั่นคงเราถึงจะดูแลลูกค้าได้ตลอดสัญญาของลูกค้าของเราเนาะก็เลยรู้สึกปลื้มใจประทับใจก็มีหลายๆท่านก็เอ่อแบบได้วิธีการต่างๆมากมายเลยก็เลยแบบว่าปลื้มใจค่ะที่ได้ให้นะวันนี้ค่ะค่ะแล้วน้องออฟอะคะเป็นยังไงบ้าง
อิ่มใจ อิ่มใจกับการให้นะ
อืม
ใช่ใช่
อ่ะ
โอเค
มาหมอออฟมา
กดดันทุกคนพูดหมดแล้ว
โอ้จ้าทุกคนพูดหมดแล้วฉันจะพูดอะไรดีฉันจะเอาของทุกคนมาขมวดก็คืออย่างที่พี่พิงค์บอกอ่าเราต้องมีการอ้างอิง reference เสมอนะจ๊ะพี่พิงค์บอกว่าความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นสองครั้งครั้งที่หนึ่งคือในจินตนาการของเราเราคิดว่ามันจะเป็นใช่ไหมครั้งที่สองก็คือหลังจากที่เราลงมือทำไปแล้วเนาะตอนเนี้ยออฟอยู่ในขั้นที่กำลังจินตนาการอยู่ก็คือตอนเนี้ยวันที่ผ่านมาเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากผู้ใหญ่ในในโซนบริหารนะครับให้ให้ไปดำรงตำแหน่งไม่ใช่ดำรงตำแหน่งสิให้ไป
อืมใช่
รับบทเป็นวิทยากรนะครับสอนโครงการให้กับผู้บริหารนะครับของตัวแทนของบริษัทก็เราก็ด้วยความที่แบบเราเป็นเด็กอยู่เราก็แบบเราต้องการความการบรรยายแบบแปลกใหม่เนาะซึ่งปกติคนที่จะมาบรรยายตำแหน่งที่ออฟกำลังจะไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวิทยากรจากบริษัทส่งมาโดยตรงแต่วันนี้เราได้รับ เกียรตินั้นเองนะครับเราก็เลยอยากจะทำให้มันเป็นมาตรฐานใหม่เลยอ่าเขามีแต่ new new health standard ใช่ไหมอันนี้เป็น new อ่า new ใหม่ในการบรรยายเออ
นิวออฟ
อืม
เออ
เราก็เลยอยากจะสร้างมาตรฐานใหม่คือเราต้องการความสนุกอ่ะ
อืมอืม
บรรยายแบบแบบโป้งโป้งชึ่งอ่ะเข้าใจไหมแบบความรู้ด้วย
New meeting ใช่ไหม
สนุกด้วยทีเนี้ยตอนนี้อยู่ในขั้นที่อย่างที่บอกจินตนาการอยู่คือมีทั้งการเตรียมสไลด์มีทั้งการเตรียมเกมมีทั้งการเตรียมคือจินตนาการห้องมีเล่นตัวเองเป็นมุกนะถ้าเขายิงมุกแบบนี้เขาจะขำไหมอะไรเงี้ยซึ่งก็ก็ตลกตัวเองดีเหมือนกันนะครับก็คือกำลังอยู่ในขั้นของจินตนาการอยู่แล้วอาทิตย์หน้าจะไปปล่อยของเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีว่าหลังจากไปปล่อยของมาเนี่ย
ดีเลยครับ
มันได้ผลเหมือนจินตนาการเราไหมโอเคครับ
อ่า
โอ้ย
อันนี้ก็คือ
ดีครับผม
พี่เชื่อพี่เชื่อว่าออฟทำได้พี่เชื่อว่าเธอ
เอ
ตาม
ทำได้
เยี่ยมมาก
ตามตาม
เอ้
อยากฟังด้วยเลย
อ่า
ย
อ่ะอยากฟัง
น่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ด้วยเลย
น่ะเห็นไหม
เดี๋ยวขอแย่งซีนน้องน้องอีฟแล้วกันวันนี้น้องอีฟยังไม่ได้พูดถูกไหมครับพอดีอยู่ข้างนอกอยู่นะอยู่ที่สนามบินนะครับผมเลยพูดไม่ได้จะบอกว่าณวันนี้คือตั้งแต่หลังโควิดมาครับผมเดี๋ยวนี้เวลาไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าเนี่ยเขาเขาไม่ค่อยได้ดูเวลาแล้วนะครับว่ากี่โมงกี่โมงอะครับเมื่อก่อนสมัยก่อนนะก่อนโควิดมันยังแบบว่าวันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวคุยอีกทีวันจันทร์นะเดี๋ยวนี้คนส่ง message มาอะไรมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทำงานแปดชั่วโมงนะ วันที่จะทำงานแค่ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงอะไรก็ว่ากันไปอย่างที่ผมพูดอย่างเงี้ยลูกค้าก็โทรมาแค่ประมาณแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นเองนะครับแต่ที่เหลือก็จะอะไรก็แล้วแต่เถอะนะครับผมอ่ามีใครจะฝากอะไรไหมครับจะจบแล้ว
อืม
อ่ะ ก็แค่อยากจะบอกอย่างนี้เนาะก็คือการที่เรามาอัปเดตมาอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะคือเหมือนเรามาอัดกันคลิปสดแบบเนี้ยคือเคยมีคนมาถามด้วยนะว่า เวลาพูดพูดกันเนี่ยมีเขียนสคริปต์ไหมบอกไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลย
โนสคริปต์ค่ะ
สดสดจริง
คือเขาถามมาเขาถามบอกแล้วพูดกันได้ยังไงบอกไม่รู้ว่าพูดแค่มีแค่หัวข้อ
สดสดบทไม่มี
headline อันเดียวแต่พวกเราอ่ะพูดกันแบบว่าเหมือนจากจากข้างในเนาะจากข้างในเนาะเออจากจริงๆแล้วก็แบบมันมีความรู้สึกว่าแบบเราก็มีความสุขกับการที่เราจะมาทำแบบนี้ประมาณนั้นเออ
ใช่ ใช่
ได้
แค่นั้นเอง
โอเค
งั้นก็นะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้อะไรนะสนุกแล้วก็จบไปกับวันหยุดที่มีความสุขของพวกเราแล้วก็มีประโยชน์ด้วยมีประโยชน์ให้ทั้งตัวเองแล้วก็กับผู้อื่นด้วย
จบ ครับ ใช่สามสโลแกนเหมือนเดิมนะสามสโลแกนเหมือนเดิมอ่า
ก็มา ใช่
อะไรนะ
อ่า
สโลแกนแรกคืออะไรนะครับ
ช่วย ช่วยคนเก็บเงินสำเร็จอ่ะตอบแล้ว
ช่วยกันสำเร็จ
อ่ะคนอื่นตอบ
อ่าสโลแกนที่สองสโลแกนที่สองอะไรอะไร
อย่าถามฉัน
ช่วยคนเก็บสุขภาพสำเร็จ
อ่าอ่าโอเค เพิ่มประสิทธิภาพตัวแทนไงเราทุกคน
อ่าเพิ่ม
เพิ่มคุณภาพแทน
มีทีมงานถูกไหมครับผมอ่าแต่
เอ๊ะ
และก็พัฒนาตัวเอง
สามครับผมอะไรรู้ไหม เออพัฒนาตัวเอง
พัฒนาตัวเอง
นะครับ
โอ้
อ่าพัฒนา
ผมไปเรื่อยๆนะครับสู้การ
พัฒนาตัว
เย
เปลี่ยนแปลงนะครับผม
เอง
้ครบสามละครบสาม
อ่าได้เลยขอบคุณมากนะ
โอเค
เนี่ยนี่เป็นการเป็นการยืนยันว่าเราไม่ได้เตรียมจริงๆนะ
ครับ เออใช่ครับ
ใช่ใช่
นั่งนึกกันเลยครับผมนะครับโอเคได้นะครับสวัสดีครับ
ก็ อย่างนี้ต้องบอกว่าอย่าลืมมาติดตามกับทีมงานพวกเรานะคะพวกเราคือกลุ่ม
อ่านะครับ
สตาร์ทอัพ ค่ะแล้วพบกันใหม่นะกับ
เย้
สตาร์ทอัพ ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บา
อีกไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงเจอกัน